สวัสดีจ้ะธนทัศน์ แม่ยังไม่ได้แปรงฟันเลย ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า รู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่า ไม่อยากทำอะไรเลย ตื่นตั้งแต่ตี 4นะ ลงไปเข้าห้องน้ำเยี่ยวขี้แล้วก็ล้างจิมีแล้วก็ มาคุกอยู่บนเตียงเนี่ยจนถึงเดี๋ยวนี้ ไม่อยากทำอะไร เครียด ฉันเครียดมาก นอนแบบหมดอะไรตายอยาก ไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะ ฉันรู้สึกตัวฉันไม่มีคุณค่าเนี่ย ฉันป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ฉันโดนแกล้งแล้วแกล้งอีกอ่ะ โทรศัพท์มันหมุนนี่ ฉันอยากได้คนเก่งๆมาช่วยทำงานให้ฉัน นอนก็ไม่หลับเครียด ฉันเหนื่อยฉันต้องลืมต้นใหม่อะ เหนื่อยมาก ต้องลืมต้นใหม่ทุกครั้ง ขอให้ทุกคนช่วยฉันหน่อย ฉันไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้เขาแชร์ได้หรือเปล่า เนี่ยเขาบอกให้ บุกมือทักทาย ฉันก็โง่เล่นไม่ค่อยเก่งนะ ปีนี้ฉัน61แล้วอ่ะ คนแก่ที่แบบ สมองไม่รับเรื่อง เทคโนโลยีใหม่ๆ ฉันโง่ค่ะ ฉันกำลังจะ กลับมาป่วยซึมเศร้าอีกรอบเนี่ย แต่เวลาฉันเครียดฉันก็จะปวดหัวมาก เส้นเลือดสมองมันจะแตก เนี่ย เส้นเลือดสมองจะแตก แตกเป็นเสี่ยงจะป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจากซึมเศร้า ฉันรู้สึกโกรธตัวเองที่สมองฉันไม่รับ เทคโนโลยีใหม่ๆ ฉันเครียดจนหมดอาลัยตายอยากนอนสุก กุกอยู่บนเตียงเนี่ย4 ชั่วโมงแล้ว 4 ชั่วโมงที่ฉันไม่ลุกไปไหนเลย ฉันเบื่อชีวิตอะ ฉันป่วยเป็นโรคซึมเศร้ากลับมาอีกครั้งแล้วเนี่ย ไม่อยากทำอะไรเลย นอนคุกอยู่บนเตียงเนี่ย4 ชั่วโมงแล้วไม่ลุกไปไหนเลย ฉันเหนื่อยค่ะ เหนื่อยที่ต้องมาเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง ฉันเกลียด รัฐบาลนี้ กลั่นแกล้งฉันทุกอย่าง ตั้งแต่มันมาปฏิวัติก็ทำให้ฉันเจ๊งไป25 ล้าน จนฉันหมดตัวฉันป่วยซึมเศร้า ไม่มีจะกิน 6-7 ปี ที่ฉันต้อง อดทน ตอนนี้พอ การเมืองมันรุนแรง มีคนมาชุมนุม ฉันก็โดนกลั่นแกล้งอีก สั่งสารให้ใบแดงฉันกลั่นแกล้งฉันทุกอย่าง จนฉันไม่มีทางจะเดิน ขณะฉันเก็บตัวเงียบ ไม่ออกไปยุ่งกับใครเลย แค่เล่าข่าว กินข้าวโชว์คุยกับ FC ฉันยังต้องโดนขนาดนี้เลย ฉันอยากจะถามไอ้ประยุทธ์ ไอ้ประวิตร ไอ้ฝ่ายความมั่นคง มึงจะจองเวรจองกรรมกับกูไปถึงไหน กูเหนื่อย กูต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในยามที่กูแก่เฒ่าเนี่ยกูเหนื่อยเหลือเกินชีวิตกูเหนื่อย ชีวิตกูเหนื่อยมากเลยอะ เอาแค่นี้ก่อนนะ เส้นเลือดสมองมันจะแตกมันเครียดเกินไปแล้วอะ เครียดจนเส้นเลือดสมองจะแตกกลัวจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต